สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ที่สุดของที่สุดกับ Toyota Vigo Champ 2.5e Prerunner 4 ประตูปี 2015 มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ 58,000 กว่ากิโลครับเพื่อนๆสมาชิก สวยจัดครับ ราคาสุดเร้าใจครับ ไปตัดสินใจด่วนๆกันเลยเพื่อนๆสมาชิกและ FC นะ 439,000 บาท คุณได้ตัวแชมป์4 ประตู เกียร์ออโต้ ไมล์50,000 ประวัติมือเดียวครับ ที่สุดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ โอ้โหครับ สวยมากๆครับเพื่อนๆสมาชิกใครที่มองหารถที่มันเป็นรถครอบครัวได้ เป็นกระบะบรรทุกได้ ดูแลเครื่องยนต์ง่ายๆ และไมล์น้อยสุดๆแบบนี้ครับ ไม่มีอีกแล้วครับในราคานี้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ตัดสดได้ดีเลยนะครับ ไม่มีบวก VAT 7%ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่มีค่าโอนนะ บัตรประชาชนใบเดียวมารับมา test มาลองกันเลยครับคันนี้จอดอยู่รามอินทราต่างจังหวัดกลัวไม่ทันนะโอนจองมาเลยครับ ผ่านร้านเท่านั้น 3,000 บาทครับ นัดวันมารับรถได้เลย เดี๋ยวทีมงานเนี่ยสปาขัดเคลือบสีให้ดูแลให้เต็มที่เลยนะครับ สวยจริงประวัติดีจริงครับคันนี้ มาทดลองดูครับ โอ้โห 4 ประตูเกียร์ออโต้ ราคา 439,000 บาท ไมล์50,000 กว่ากิโลครับ อย่ารอช้า ไปเช็คไปค้นไปหาในตลาดออนไลน์ได้เลยครับ คันนี้สวยจัดนะครับผม สนใจ add ไลน์มาด่วนครับ ขอคนพร้อมนะฮะ ทั้งพร้อมจัดไฟแนนซ์แล้วก็พร้อมจองนะครับ หรือว่านัดหมายจะมาดูรถเนี่ย 0885845375 ครับ ด่วนนะครับ อย่ารอช้าครับ ถ้าใครมองหาอยู่คันนี้ ถือว่า1ใน100ของสภาพเลยนะครับ